สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วใช่ป่ะ ใครที่มีเสื้อกันหนาวแล้วมั่งเนี่ย ฮะ โอ้โหนอกนั้นไม่มีเลย อ่า ครู ถ้าเกิดเราไม่มีเสื้อกันหนาวเนี่ย เราจะทำไงให้ได้เสื้อกันหนาวมาลูก ฮะ ซื้อ เราจะใช้อะไรเป็นสื่อกลางในการซื้อลูก เงิน วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรลูกรู้ไหม เงิน ที่เราตอบไปเมื่อกี้ เงินนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเงินกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเงินมีความหมายว่าไง ไหม ฮะ เงินก็คือสื่อกลางที่ใช้ ชำระได้ตามกฎหมายนะคะ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเอง คือสื่อกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะ นักเรียนคิดว่าที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มีกี่ประเภทลูก ที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ใครตอบได้3เลยเหรอ2ประเภท ก็คือนี่ คืออะไรลูกอย่างแรก นี่เป็นแบงค์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรลูก ธนบัตร ประเภทของเงินมีด้วยกันทั้งหมด2ประเภทนะลูก คือ1ธนบัตร2เหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบนะคะ ธนบัตรในประเทศไทยมีมูลค่าเท่าไหร่บ้างลูกที่เคยเห็น ธนบัตรนะ10 บาทเมื่อก่อนนั้นเคยใช้ธนบัตร10 บาทใช่ไหม อะไรอีกลูก20เป็นอย่างนี้50 100 500 1,000เรา ส่วนมากเราจะจำสีใช่ไหมเราชอบสีอะไรลูก สีเทาจำได้แค่สีเทาอย่างเดียวอ่ะ ส่วน2นะก็คือเหรียญกระสาบลูกเดี๋ยวนี้เหรียญกระสาบจะไม่ค่อยนิยมใช้ สตางค์แล้ว25 สตางค์ใครยังใช้อยู่ลูกตอนนี้ ฮะ ตามห้างตามเซเว่นใช่ไหม ถ้าเกิดไปกรุงเทพอ่ะจะต้องใช้ด้วยนะ ค่ารถ6 บาท 50 สตางค์ นะคะ ครูก็อยากรู้ว่าสกุลเงินไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลูก ฮะ แล้วก็อะไรอีกลูก ก็คือ บาทเรียกว่าบาทแล้วก็อะไรอีก สตางค์ แล้วถ้าเกิดเป็นของประเทศเพื่อนบ้านนะลูกลาวใครเคยไป กีบ นะ กีบ แล้วพม่าล่ะลูก ดองไม่ใช่ดอนนะลูกดอง แล้วก็ ภาคใต้เรา ประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียเรียกว่าอะไรลูก ลิงกิตนะคะ นะ เรา เรียนประเภทแล้วใช่ไหมลูก แล้วก็ หน้าที่ต่อไปหน้าที่นะเราจะต้องรู้ว่าหน้าที่ของเงินมีหน้าที่อะไรบ้างก็คือ1เป็นสื่อกลางแน่นอน2แล้วลูก ใช้ วัดระดับมาตรฐาน ของมูลค่าของสินค้าอย่างเช่นเราซื้อเงิน สมมุติเราซื้อหนังสือเล่มหนึ่งเล่มละ10 บาทเราก็ต้องจ่าย10 บาทเราจะไปจ่าย20ได้ไง นะคะ อ้าว วันนี้เราก็จะสรุปนะลูกเรื่องเงิน เงินที่เราเรียนไปวันนี้เราได้อะไรมั่งลูกเงิน เป็นสื่อ ฮะ ความหมายของเงินคืออะไร เรียนไปเมื่อกี้ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นะ แล้วมีอะไรอีกลูก ประเภทของเงิน ประเภทของเงินมีกี่ประเภทที่บอกไปเมื่อกี้
สองประเภทค่ะ ธนบัตรกับเหรียญค่ะ
ธนบัตรกับเหรียญกระสาบนะคะ แล้วอันที่สามแล้วลูกหน้าที่ ใช้วัดมาตรฐาน ระดับข้อ ราคาของสินค้า ใช้วัดระดับมาตรฐาน ในการ อ่านออกไหมลูก <laughs> ก็คือเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดข้อมูลระดับราคาของสินค้าเนี่ยแหละ วันนี้เราเรียนกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต่อเรื่องสถาบันการเงินนะคะ อะค่ะ